นายสันติ กีระนันทน์รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ผมรู้จัก ย้อนไปประมาณปีพ.ศ. 2535 ผมยังทำงานอยู่ที่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นครหลวงเครดิตจำกัด ได้พบอาจารย์สมคิดครั้งแรกในตอนที่ผมดูแลฝ่ายคอมพิวเตอร์ของบริษัทกำลังเร่งงานระบบคอมพิวเตอร์ที่สาขาเชียงใหม่เพื่อให้ทันการเปิดบริการคุณธีรศักดิ์สุวรรณยศกรรมการผู้จัดการได้พาอาจารย์สมคิดไปดูงานในฐานะที่ปรึกษาของบริษัทซึ่งผมก็เห็นเพียงผู้ใหญ่สองท่านแน่นอนครับว่าอาจารย์สมคิดก็จำที่ผมเป็นพนักงานตัวเล็กๆไม่ได้แน่นอน จากนั้นอีก2ปีผมได้ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนปริญญาเอกในโครงการ JDBA ซึ่งเป็นโครงการนานาชาติร่วมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า อันนับได้ว่าเป็นหลักสูตรปริญญาเอกในประเทศไทยหลักสูตรแรกและที่ต้องร่วมกัน3สถาบันเพราะยังมีอาจารย์ในระดับปริญญาเอกของแต่ละมหาวิทยาลัยไม่เพียงพอ ในรอบการสัมภาษณ์เข้าเรียนนั้นผมนอนป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกอยู่ที่โรงพยาบาลในวันสัมภาษณ์จึงต้องขออนุญาตคุณหมอออกจากโรงพยาบาลมา3ชั่วโมงเพื่อมาสัมภาษณ์เข้าเรียนวันนั้นมีอาจารย์สมคิด อาจารย์กุณฑลีและอาจารย์พิพัฒน์เป็นผู้สัมภาษณ์และกรรมการทั้ง3ท่านคงเห็นความตั้งใจจริงของผมจึงรับเข้าเรียนในหลักสูตรและให้ทุน CIDA ซึ่งเป็น Merit Grant เรียนจนจบหลักสูตรในสาขาวิชาการเงินจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนับเป็นครั้งที่2ที่ผมได้พบกับอาจารย์สมคิดอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับอาจารย์ก็จำผมไม่ได้แน่นอน มีเกร็ดเล็กๆระหว่างเรียนปริญญาเอกผมได้พบกับอาจารย์อุตตมะโดยบังเอิญตอนนั้นผมกำลังอ่าน paper เรื่อง CAPM และมึนงงเพราะเป็นการอ่านงานวิจัยครั้งแรกในชีวิตซึ่งอาจารย์อุตตมะเพิ่งจบปริญญาเอกไฟแนนซ์กลับมาเมืองไทยก็ได้ชี้ประเด็นแหลมคมใน CAPM ให้ผมได้เห็นทำให้ผมเข้าใจมาจนถึงทุกวันนี้และได้ใช้วิชาความรู้ด้านการเงินสอนหนังสือในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหลังจากเรียนจบปริญญาเอก จนผมมาทำงานที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและได้เติบโตขึ้นมาจนถึงระดับรองผู้จัดการ ดูแลสายงานผู้ออกหลักทรัพย์และสายงานผู้ลงทุน2สายงานพร้อมกัน ในช่วงนั้นอาจารย์สมคิดเป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลเศรษฐกิจก็ได้มีโอกาสพบกับอาจารย์สมคิดอีกหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการนำเสนองานของตลาดหลักทรัพย์หรือจัดงาน Thailand Focus แล้วอาจารย์สมคิดก็จะต้องมาเปิดงานปาฐกถาให้นักลงทุนที่มาจากทั่วโลกสร้างความมั่นใจในการลงทุนในหลักทรัพย์ของไทย มีหลายครั้งที่อาจารย์สมคิดเรียกผมใช้งานต่างๆในฐานะของรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แต่งานหนึ่งที่ทำให้ใกล้ชิดอาจารย์สมคิดมากขึ้นคือช่วงที่ตลาดตราสารหนี้ระยะสั้นมีปัญหามีตราสารหนี้ระยะสั้นจำนวนไม่น้อยที่จะผิดนัดชำระหนี้ซึ่งจะก่อให้เกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่อาจารย์สมคิดได้เรียกผมเข้าไปพบที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ 7 นาฬิกาหลายวันหลายครั้งนำข้อมูลไปเสนอแล้วก็สั่งการแก้ไขต่างๆจนทำให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนั้นไปได้ ในช่วงเวลาที่ผมทำหน้าที่รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นั่นเองก็ได้เห็นความมุ่งมั่นในการทำงานความรู้ลึกรู้จริงในระบบเศรษฐกิจไทยของอาจารย์สมคิดและเมื่อย้อนกลับไปดูงานต่างๆที่อาจารย์ได้ทำในด้านเศรษฐกิจก็ทำให้เข้าใจชัดเจนว่าอาจารย์มุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่สนใจว่าขั้วการเมืองจะเป็นอย่างไรขอเพียงให้ประเทศไทยมีโอกาสพัฒนาที่ดีขึ้นอาจารย์ก็พร้อมที่จะเสียสละทั้งแรงกายแรงใจเพื่อใช้โอกาสนั้นพัฒนาประเทศ แน่นอนครับความไม่สนใจขั้วการเมืองของอาจารย์จึงสร้างความไม่เข้าใจให้คนจำนวนไม่น้อยที่คิดเรื่องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยไม่มองไปที่เนื้อหาสาระของการทำงานเป็นหลักและกลายเป็นเรื่องราวโจมตีอาจารย์ทั้งที่ไม่ทราบความจริงเบื้องหลัง หลังจากผมลาออกจากตลาดหลักทรัพย์เพราะแพ้การสรรหาเป็นผู้จัดการผมก็ตั้งใจว่าจะเลิกทำงานและใช้ชีวิตเงียบๆทำสิ่งที่อยากจะทำต่อไปแต่แล้วก็แปลกใจเพราะอาจารย์สมคิดเรียกเข้าไปพบที่ทำเนียบอีกครั้งหนึ่งแล้วถามว่าจะทำอะไรต่อไปหลังออกจากตลาดหลักทรัพย์ผมก็เรียนความตั้งใจว่าจะเลิกทำงานแล้วก็ถูกอาจารย์ดุว่าอายุยังน้อยจะเลิกทำงานได้อย่างไร โดยตอนนั้นผมอายุ 56 อาจารย์บอกว่าอาจารย์อายุมากกว่าผมยังทำงานอยู่เพราะประเทศยังจำเป็นต้องมีคนช่วยการทำงาน ในที่สุดผมก็ได้มาพบกับอาจารย์อุตตมะที่กระทรวงอุตสาหกรรมและเสนอคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอุตสาหกรรมผลงานสำคัญของผมขณะนั้นคือการตั้ง InnoSpace ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการสนับสนุนสตาร์ทอัพให้เกิดขึ้นได้โดยผมไม่ได้ใช้เงินราชการแต่เดินสายขอทุนจากภาคเอกชนเพื่อมาจัดตั้ง นับเป็นครั้งแรกที่ผมก้าวเข้ามาในวงบริหารราชการแผ่นดินหลังจากนั้นก็มีโอกาสร่วมเป็นกลุ่มคนที่ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐและเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดแรกด้วยความอ่อนหัดทางการเมืองบวกกับความตั้งใจในการทำงานอย่างจริงจังผมร่วมงานกับอาจารย์สุวิทย์ในการพัฒนานโยบายสำคัญหลายเรื่องโดยหวังว่าจะเป็นนโยบายที่สร้างความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยและร่วมไปกับอาจารย์สุวิทย์เพื่อเดินสายหาเสียงในต่างจังหวัดทุกวันอย่างเข้มข้นช่วงของการเลือกตั้งแต่น่าเสียดายว่านโยบายดีๆเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้แต่กลับมีกลุ่มคนที่นำเสนอนโยบายแปลกๆที่ไม่สร้างความเจริญเข้ามาแทนที่นับเป็นการเรียนรู้ทางการเมืองอย่างสำคัญของผมว่าอะไรเป็นอะไร จำได้ว่าตอนที่กรรมการบริหารพลังประชารัฐมีมติให้เสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนั้นก็มีมติให้เสนออาจารย์สมคิดและอาจารย์อุตตมะเป็นแคนดิเดตนายกรวมเป็น3ชื่อแต่หลังจากนั้นก็มีอำนาจลึกลับให้กรรมการบริหารเปลี่ยนมติใหม่ให้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เพียงชื่อเดียวเท่านั้นและนั่นก็เป็นบทเรียนสำคัญทางการเมืองอีกบทหนึ่งของผม ผมได้สมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 สังกัดพลังประชารัฐ โดยเป็นสมาชิกแบบบัญชีรายชื่อและได้เรียนบทเรียนทางการเมืองอีกมากมายแม้จะเป็นสสเหมือนกับสสเขตแต่การได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างในพรรคก็เป็นอีกบทเรียนสำคัญทางการเมืองของผมอีกเช่นกันเพียงแต่ผมใช้เวลาของการเป็นสสนั้นทุ่มเทกับการทำงานในหน้าที่นิติบัญญัติเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในงานสภางานในคณะกรรมาธิการทั้งสามัญและวิสามัญหลายคณะนับเป็นโอกาสอันดีที่ผมได้ทำหน้าที่โดยใช้พื้นฐานทางวิชาการที่มีติดตัวเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขกฎหมายทางเศรษฐกิจและธุรกิจหลายฉบับได้ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหลายครั้งจนทำให้เข้าใจในกระบวนการสำคัญติดตัวมาซึ่งก็แตกต่างจากสสหลายคนที่ไม่ได้ตั้งใจในการทำงานอย่างที่ผมตั้งใจ น่าเสียดายที่ไม่ใช้เวลาที่มีค่านั้นในการเรียนรู้สะสมประสบการณ์ที่มีโอกาสยากที่จะเรียนรู้และทำหน้าที่ของตนเองอย่างตรงไปตรงมา มาถึงวันหนึ่งที่อาจารย์อุตตมะหลังจากถูกพิษทางการเมืองออกจากพลังประชารัฐและการเป็นรัฐมนตรีเรียกผมไปคุยด้วยและบอกว่าจะตั้งพรรคการเมืองเพื่อทำงานการเมืองโดยยึดถือประโยชน์ของประเทศเป็นหลักให้เกิดขึ้นได้จริงพร้อมกับถามว่าสนใจจะมาร่วมงานกันไหมผมมีคำถามที่ถามไปขณะนั้นว่าไม่อิงขั้วอำนาจเก่าที่ไล่เราออกมาใช่ไหมก็ได้รับคำตอบว่าใช่ และอีกคำถามหนึ่งคือถ้าถึงเวลาจะเสนออาจารย์สมคิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ได้รับคำตอบว่าแน่นอน สองคำถามกับสองคำตอบนั้นเป็นจุดตัดสินใจให้ผมลาออกจากพลังประชารัฐและสิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสสโดยผมไม่มีความลังเลเพราะผมเชื่อมั่นในแนวทางการใช้น้ำดีเจือจางน้ำเน่าและมั่นใจว่าในที่สุดจะมีน้ำดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนทำให้น้ำเน่าหมดไปในที่สุดแม้ผลสำเร็จดังกล่าวอาจไม่เห็นในช่วงที่ผมยังมีแรงทำงานหรือไม่เห็นในช่วงชีวิตของผมแต่ถ้าไม่เริ่มก็คงไม่สามารถจะเริ่มสิ่งดีๆได้ จะเห็นได้ว่าอาจารย์สมคิดที่ผมรู้จักนั้นผมไม่ได้เคารพนับถืออาจารย์เพราะความสัมพันธ์อะไรกับอาจารย์เลยอาจารย์ไม่เคยสอนหนังสือผมอาจารย์ไม่เคยเอื้อประโยชน์อะไรให้ผมมีแต่ใช้ผมทำงานผมไม่ใช่คนสนิทใกล้ชิดกับอาจารย์แม้จนทุกวันนี้ก็ไม่ใช่คนที่อาจารย์จะนึกถึงหรือรู้จักเพียงแต่ผมเห็นความทุ่มเทความจริงใจในการทำงานของอาจารย์เพื่อประโยชน์ของประเทศเป็นหลักยอมเหนื่อยทั้งกายและใจยอมถูกด่าและอีกสารพัดเพียงเพื่อประโยชน์ของประเทศเอาจริงๆแล้วหากอาจารย์จะใช้ความรู้ความสามารถการได้รับการยอมรับในระดับสากลทัศนคติความคิดที่ใหม่เสมอไม่ได้แก่ไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นแต่อายุที่เพิ่มขึ้นนั้นกลับกลายเป็นประสบการณ์ที่ทำให้อาจารย์มีความพร้อมในทุกๆด้าน ซึ่งคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวของอาจารย์ทั้งหมดนี้ หากอาจารย์จะใช้เพื่อแสวงหาประโยชน์ของตัวเอง ก็คงได้เห็นอาจารย์สมคิดที่ร่ำรวย เหมือนกับคนที่มีชื่อเสียงระดับอาจารย์หลายคน รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงวันนี้อาจารย์สมคิดก็มีเพียงฐานะที่พอมีพอกิน ไม่ปรากฏความร่ำรวยให้เห็น ไม่มีเรื่องด่างพร้อย และนี่เองที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมมีความเคารพนับถืออาจารย์สมคิด อาจารย์สมคิดที่ผมรู้จักอาจไม่เหมือนกับอาจารย์สมคิดที่คนอื่นรู้จัก ผมก็เพียงอยากแบ่งปันความคิดความเห็น และมุมมองที่ผมได้เห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเท่านั้นครับ